ดูมะนาวกัน
ตรงนี้ผมว่าถึงเวลาละที่คนเดินเท้าอย่างเราเราต้องใส่ใจกับการข้ามถนนอย่างจริงจังสักทีอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง
มะนาว มะนาวต้นนี้นานมากแล้ว
ทางม้าลายทุกครั้งหรือใช้
มะนาวมะนาว ดู ดกเด้อ มะนาวแบบนี้น้ำเยอะนะ นี่ ถั่วฝักยาว พี่เขาปลูกไว้เนาะ อันนู้นอะไรก็ไม่รู้ น่าจะแตงกวา ให้ดู กะเพรา โอ้สุดยอด ทุเรียนนี่ สองต้นนะ เดี๋ยวมีลูกก่อนจะมากิน สอยมะนาวกัน เยอะมาก ต้นนี้น้ำเยอะ เด็ดเอาก็ได้นะ พาเดินดู อันนี้อะไรน่าจะแตงกวา ให้ดูพริก ดกจริงๆนะ บ้านไหนก็มีพริกนะ ไปบ้านยายมาตะกี้ก็ดกว่าดกแล้วอันนี้โคตะละดก พริกจริงๆค่ะพริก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  นะคะพริก ไปเดินดูสวนเจ๊เขาก่อน
ข้าวโพดปลูกไว้นะ
เนี่ยค่ะ โอ้โหแดดจะเป็นลมไหม นานๆได้มาเจอแดด อันนี้พุทรา มีลูกหรือเปล่าไม่รู้
มีดอก
แต่ดอกเต็มเลยนะตอนนี้ ดูดอกโอ้มีผึ้งด้วยโอ้โอ้แตนแตนแตนไม่ใช่ผึ้ง ตัวอะไร เนี่ยดอกเยอะนะคะเข้าใกล้มากไม่ดีเนาะตัวแมลงเต็มไปหมดเลยอันนี้พุทราอะไรนะ อะไรนะนมสดอะไรสักอย่างอะนะ ดอกเต็มเลย เดินดูกันโอ้เมื่อตอนนั้นมานี่ตรงนี้กล้วยเต็มเลยตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว พี่เขาออก นี่เขามาปลูกข้าวโพดกันไว้ เพิ่งเพาะนะหลุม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 นะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะน่าจะส้มโอนะคะ อ้าวอันนู้นใครอะขนอะไรอะคะ ตกบ่อ อันนี้ บ่อเลี้ยงปลาตอนนี้ หญ้าเต็มเลย อันนี้เราก็จะเอาใบมะกรูดกันนะคะ นี่โอ้โหอ่อนๆนี้จังเลย ดู รังนก ชอบมากเลยใบอ่อนๆแบบนี้นะ พนักงาน ตัดมะกรูด อ่อนๆเห็นไหมอ่อนๆนี่ไงกิ่งนี้ไงนั่นแหละที่มือไม่ใช่ข้างล่างนั่นแหละนี่
ไปทำ เนี่ย ทำทอดไอ้ทอดมันไป
นั่นแหละ เนี่ยอร่อย เอาไปทำทอดมันนะ
อืม
ผัดพริกแกงก็อร่อย
อืม
พนักงานขน กะเพราโอ้โหสุดยอด ดอกเต็มเลย ให้ถ่ายว่ามะขามต้นนี้กี่ปีแล้ว ใหญ่มากนะ อันนี้ตัดไปบ้างแล้ว
ออกมาก่อนใส่ตัวผวมไปก่อน เอออะไรแล้ว กล่องไม่ได้ใช้อะไรกล่องอะไรเนี่ย ไม่ใช้อะไรแล้ว ใส่กระดาษ
มีรูด้วย